โอ้ยสุดยอดเลยบันนี่นีออนอะไรเนาะ ชุดใหม่เหรอมีสกินปืนโอซี่ด้วยแล้วก็พาราเฟลโอเคเข้าดูเลย โอ้ย คน ชุดโคตรเท่โคตรตึงเลย คนดูชุด เท่ไหม โอ้ยมันเท่นะมันเป็นกระต่ายนีออน โอเคเดี๋ยวเราจะเอาของที่เรา ไม่ต้องการออกก่อนสองอย่าง อะไรดี เอาเป็นอันนี้ไหม โอเคยืนยันมีแล้วเอาออกไปเลย เดี๋ยวมาดูที่ว่า จะเหมาตู้หรือเปล่า โอเคจัดไป ปึ๊บ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสกินปืนบวกแม่นยำอันนี้เรามีแล้วส่วนนี้เรายังไม่มีแล้วก็ยังมีสกินรถ แล้วก็กระเป๋ากระเป๋าโคตรเท่เลยกระเป๋าแครอททุกคนดู มาเป็นกระเป๋าแครอท เข้าเวลเวลสุดท้ายใหญ่มากเลยเอามาเริ่มเทิมเลยเวลหนึ่งก็พอแล้วมั้ง ก็สุดท้ายก็จะไปชูอันนี้ไปไปกันต่อเลยแล้วก็โปรไฟล์ไข่ ปุ๊บ ได้โละ ได้โปรไฟล์ ได้กระเป๋า ได้ปืน ได้สกินปืนแล้ว ท้ายสี่เก้าเก้า โอเคทุกคน ได้แล้ว บันนี่นีออนโคตรเท่โคตรตึงเลยทุกคน อ่ะ ใครที่อยากสุ่มก็ลองไปสุ่มอาจจะดวงดีไม่เหมาตู้แบบเราโอเคบ๊ายบายจุ๊บ